วันนี้อยู่กับ Infinix Note 50s นะครับ ต้องบอกว่า AI รุ่นนี้เก่งมากทำได้หลายอย่างเลยนะ การลบคนลบวัตถุนะครับ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นที่ AI ฉลาดมาก มาดูวิธีการลบกันครับ เข้าไปที่ตัว Studio AI นะครับ เสร็จแล้วเข้ามาที่ตัวลบ AI นะ วาดวงกลมสิ่งที่ต้องการลบนะครับ เสร็จแล้วเข้ามาที่ตัวเริ่มลบได้เลย รอระบบนะครับ ลบเนื้อหาของภาพและเติมส่วนที่ขาดหายไปนะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้คือลบตัวบุคคลออกได้ภายในครั้งเดียวเลยครับ แล้วรุ่นนี้นะครับยังสร้างภาพ wallpaper ด้วยคำสั่งข้อความได้ด้วยนะ เข้ามาที่ wallpaper นะครับ เสร็จแล้วเข้ามาที่ wallpaper AI นะ เข้ามาที่คำวิเศษนะครับป้อนคำสั่งลงไปในช่องนะฮะ จากนั้นเลือกโหมดที่ต้องการสร้างได้เลยนะ รูปแรกเนี่ยจะเป็นโหมดอัจฉริยะนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาในการเจนเนี่ยไม่นานเลยนะ อันนี้รู้สึกประทับใจมากๆเลย ซึ่งภาพที่ได้ตรงตามคำสั่งข้อความเป๊ะๆเลยครับ ส่วนรูปที่2เนี่ยเป็นโหมด ACGN นะครับ โหมดนี้ก็เจนภาพไม่นานครับ ภาพที่ได้เนี่ยก็สวยไปอีกแบบนะ จะเป็นภาพแนวการ์ตูนนั่นเองนะครับ หรือจะเป็นการสร้างภาพขึ้นมาใหม่นะครับ จากภาพวาดแบบร่างก็สามารถทำได้นะ ซึ่งผมจะวาดรูป Apple นะครับ มีหลายโหมดมาให้เลือกใช้งานเลย ภาพแรกเนี่ยจะเป็นโหมดภาพวาดนะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการเจนเนี่ยไม่นานเลยนะ แถมรูปภาพในโหมดอื่นๆนะครับ ก็ดูสวยไม่แพ้กันเลยครับ และอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบก็คือโหมดภาพบุคคล AIGC นั่นเองนะครับ โหมดนี้จะเป็นการถ่ายรูปเราทั้งหมด 4 ช็อตนะ และ AI เนี่ยจะเอาภาพที่เราถ่ายมาเจนใหม่นะครับ ตามโหมดที่เราเลือกนั่นเอง ซึ่งภาพที่ได้เนี่ยอาจจะมีบางรูปที่เหมือน และบางรูปอาจจะไม่เหมือนนะครับ อันนี้อาจจะต้องพัฒนา AI กันต่อไปนะและนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังสามารถคัดเอารูปออกจากพื้นหลังได้แบบง่ายๆเลยครับ เพียงแค่ใช้นิ้วจิ้มที่รูปภาพค้างไว้ 2-3 วินาที จากนั้นกดที่บันทึกนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว และยังสามารถแปลข้อความได้แบบง่ายๆนะครับ วิธีการทำก็คือใช้นิ้วมือ 2 นิ้วลากลงมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ตีกรอบครอบข้อความที่เราต้องการแปลได้เลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เร็วมากๆนะ และยังสามารถวาดวงกลมนะครับเพื่อค้นหาข้อมูลได้ด้วยนะครับ โดยที่กดมาที่ปุ่มหน้าหลักนะ หรือปุ่มโฮมค้างไว้ 2-3 วินาทีนะครับ จากนั้นวงกลมสิ่งที่ต้องการค้นหา เพียงแค่นี้ระบบก็หาข้อมูลทั้งหมดมาให้เราเรียบร้อยแล้วครับ